หาเรื่องโดนซ้อมมาดิ หาเรื่องโดนซ้อมก็พูดมา
เอาใส่ยังไงเธอจ๋า
ไม่ต้องมาทำเป็นเอ้ยนี่ก็เคยทำ
พาราชูทใช่ไหมเขาเรียกว่าพาราชูทใช่ไหมเอาพี่ไอ้ ใส่ไง
หาเรื่องโดนซ้อมก็บอกไม่ต้องมาอ่านหนังสือหรอก มึงโดนเนี่ย
มึงอย่าไปสนใจมันนี่
ข้อไหนอ่านหนังสือ
ใส่ถุงนั้นด้วย
เอาไหน อ๋อ
อ๋อนี่นี่ทัน
กูตูนน่ะ
ทำท่าไปงั้นแหละมันน่ะคนที่อะไรอ่านหนังสือแม่งอ่านมืดมืด ท่าไปงั้นแหละ
ดูเคมีดูเคมีบอกในชีวะ ปัญญาอ่อนเลย
อ่าดีเลยเนี่ย ดีแล้วแหละทำงาน
มึงเรียนเคมีเรื่องสูตรของนิวตันเหรอ
ใส่ยังไง เข็มขัด
หา
เฮ้ย
อ่านไหน
ดีนะแข็ง
ตลาดคำถามง่ายๆถามข้อเดียวไม่รู้กี่สิบรอบยังตอบไม่ได้เลยครึ่งชั่วโมงถามอยู่ข้อ
อ้าวถังหาย โอ้นี่ไงถังนี้
กำไรนะเนี่ยได้ตั้งสองถัง
เออ
ทำไมว่าโทรศัพท์
โง่ทำงงงแงกแงก
เออ
โอ้ จะเอาความรักไปทำอะไรแล้วแล้วแล้วเรียนชีวะเรื่องอะไรอ่ะเรียนชีวะ
อะไรอ่ะ
เรียนชีวะเรื่องอะไร โอ้โห
มึงเรียนจริงไหมเนี่ย
ผมว่ามันสับกัน โอ้โห เรียนคู่กันเลย แม่งหนักกว่าเดิมอีก นี่ผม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 ว่ามันเรียนฟิสิกส์เรื่องสมการกำลังสอง
ครบยังครบยังครบยังอย่ามัวแต่โม้
เยี่ยม ตอนนี้มันกำลังเรียนตรีโกณมิติอยู่ โอ้ย
ครบยังจริง
คณิตศาสตร์มันเรียนกัน
ห้าสิบเมตรครบยัง
โคตรเก่า
พร้อมแล้วพี่ไอ้สองถังเออถือที่อย่าลากเออ
ไอ้ฟินมันนั่นนั่นเรียบร้อยเลย
เออ
ร้องไห้อีกมึงคิดว่าคนอย่างมันจะมีสมาธิเนี่ย แค่เราเสียงดังแค่นี้มันก็ไม่มีสมาธิจะตายหายแล้วเรียงลำดับดีๆก่อนไอ้พวกลูกสาม
ไอ้คิว แล้วแบบตาพร้อมสุดก็เขาก็คนสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่คนสุดท้าย
ชุดชุดตามที่ใคร ตามที่ใคร
เขียวอ่ะเขียว
ออก ยี่สิบเที่ยวนะ ไปวันนี้เหมือนกัน เอ็กโปสิบหกเที่ยว two in one เลยไป ห้าสิบเมตรเลยเอ็กโป two in one น่ะ ห่วงยางชอบดู
ออกไปเร็วออกเร็ว
เออก็ไม่ต้องออกห่างมากเขาไปสักไกลแล้วสิบเมตรตามพอแล้ว
ไปทันนะ
ครับ เร่งสิบห้าเมตรแรกกับสิบห้าเมตรสุดท้ายอ่ะ เร่งเลยเดี๋ยววะ
หมามานี่ หมามานี่แม่ใส่หมวกให้ไหม วันหลุด
อ่ะอะไรอยู่วะเนี่ย
เปล่า อะไรยัง มาแล้ว รอบเป็นรอบครับยัง เหลือสองรอบใช่ไหมเที่ยวสองเที่ยว คนนี้รอบที่หกแล้ว ที่แปด
แต่ได้จ๊ะ
ร้อยบาทแล้ว
แค่นั้นก็ตามไม่ทันแล้ว
เออไม่ต้องห่างมาก
เราไม่อยาก